ครับพี่บูลำดับแรกเลยอยากให้พี่บูพูดถึงเกมวันนี้ก่อนครับว่าเป็นไงบ้างในมุมมองของพี่บูเอง
มันก็เป็นเกมที่ โอเคละเรา ครั้งเดียวอะนะที่มันมีโอกาสแล้วเราก็ผิดพลาดก็ต้องยอมรับเกมรับของพิษณุโลกเขาเล่นได้ดีอ่ะเขาบล็อกพื้นที่สุดท้ายได้ดีมาก แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากให้เรา คือมันเกมมันหยุดเกมบ่อยมากช้ามากนี่แหละสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้บอลทีสามมันไม่เร็วอ่ะมันช้าหยุดเกมประมาณ น่าจะ30 ครั้งต่อครึ่งนึงอ่ะมันทำให้เกมไม่สนุก เกมมันช้าไป ก็ยินดีกับพิษณุโลกครับก็ขอบคุณน้องๆที่เต็มที่กับมันถึงแม้เราจะ ได้แต้มเดียวเรามาเยือน2แมตช์แต่เรายังมีในบ้านอีก2แมตช์ที่เราจะต้องไปเก็บแต้มครับผม
ครับพูดถึงเกมในบ้านนัดต่อไปหน่อยพี่เป็นมองว่าไงบ้าง
ก็ ถ้าเราอยากจะขึ้นที2มันก็มีทางเดียวเลยคือ3แต้มครับผม2แมตช์เลยคือ6แต้มต้องได้แล้วก็ พูดง่ายที่เหลือเนี่ยคือต้อง9แต้มเต็มครับ
ครับ2แต้มนั้นต้อง2นัดต้อง6แต้มเลยนะพี่บุ๊กกดดันมากน้อยแค่ไหนถึงตอนนี้
มันถามว่ากดดันไม่กดดันหรอกฟุตบอลมันเราก็ผ่านมาเยอะเพียงแต่ว่าโอเคแหละเราอยากกลับมาเล่นในบ้านให้มันสมบูรณ์แบบนั่นเองเราจะทำไงให้เราเล่นแบบสมบูรณ์แบบที่สุดแค่นั้นเอง
เชื่อมั่นนะพี่อีก2นัด
ก็มั่นใจว่าน้องๆทำได้นะความมุ่งมั่นเขามันสูงอยู่เพียงแต่ว่ามัน ขาดสมาธิแค่นั้นเองขาดสมาธินิดเดียวครับผม
ครับอยากพูดถึงอะไรถึงกรรมการเกมนี้ไหมเพราะว่าดูเหมือนจะหลายจังหวะเหมือนกันที่ทางด้านทีม มหาสารคามเองก็รู้สึกขัดใจ
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าฟุตบอลมันไม่มี VDR หรือวออะไรเราไม่เคยใช้แต่เพียงแต่ว่า มันมีเหตุการณ์ที่มันทำให้เรากลับมาได้แต่มันกลับมาไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับก็เป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลไม่ว่ากันครับผม
ครับเชิญชวนแฟนหน่อยพี่เกมหน้าได้เล่นในบ้านแล้ว
ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลสารคามมาให้กำลังใจเรายังมีโอกาสนะถึงแม้เราจะเก็บแต้มนอกบ้านได้แต้มหนึ่งแต่เรามั่นใจว่าน้องๆจะกลับไปเก็บแต้มให้เต็มที่สำหรับแมตช์ที่อยู่ในบ้าน